เพราะว่า ผมสนิทกับท่านมาก
อ๋อค่ะ
ท่านเคยเป็นสมาชิกวุฒิสภาปี 2539 ถึง 43 ซึ่งเป็นสมาชิกวุฒิสภาจากการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้ง ในรัฐบาลของคุณบรรหาร
อืม
ซึ่งสมัยนั้นผมก็เป็นด้วย ก็เคยทำงานกับท่าน แต่รู้จักกับท่านมาก่อนที่ท่านจะมาเป็นจุฬานะครับ
อืม
คุณอาซิสเนี่ย เป็นคนที่นู่นเกิดตำบลหัวเขาอำเภอสิงหนครสงขลา ผมเนี่ยก็สับสนชอบคุยว่า เอ้ย ท่านจุฬานี่ปีเดียวกับผม ความจริงไม่ใช่ครับ เป็นรุ่นน้องผม3 ปีเนี่ยเพิ่งมารู้เมื่อวันที่ท่านเสียชีวิต นะฮะ ท่านเกิดปี 2490 เป็นคนที่เหมาะสมที่สุดที่เป็นจุฬาราชมนตรีเหมาะสมอย่างไรครับ คือความคิดความอ่านของท่านเนี่ยสมัยใหม่ เป็นคนใจกว้าง ไม่ใช่ใจแคบ ไม่ใช่ว่าพอเป็นมุสลิมแล้วไอ้โน่นก็ไม่ได้ ไอ้นี่ก็ไม่ได้ ของท่านเนี่ยจะเป็นคนที่ใจกว้าง เป็นมีเหตุมีผล เวลาที่ผมมีเหตุ ข้อสงสัยทางด้านหลักการศาสนาเนี่ย ผมก็จะถามท่าน จะถามคุณอาซิสเนี่ยครับ เวลาที่เจอกัน ท่านก็จะให้คำตอบเป็นเหตุเป็นผลอย่างดี คราวนี้ อยากจะบอกตาว่า ผมจำภาพแววตาของท่านเนี่ย เวลาที่สบตาผมมองผมเนี่ย มันเต็มไปด้วยความเมตตา พูดตรงๆอาจจะไม่เหมาะว่ามีความเป็นเพื่อนเป็นฝูงอยู่ในสายตาของท่าน นะครับ ไม่ใช่ผมมาอ้างว่าเป็นเพื่อนฝูงกับจุฬาราชมนตรี มันรู้จักกันมาก่อนตะภรรยาท่านชื่อรอมีอา
ค่ะ
ภรรยาท่านที่มือวางอันดับหนึ่งในการทำข้าวยำปักใต้อร่อยมาก
อืม
สมัยก่อนเวลาผมจะไปจัดรายการทีวีที่ช่อง4หาดใหญ่เนี่ยนะฮะ ผมก็จะติดต่อไปยังคุณ อาซิสเนี่ย ตอนนั้นท่านเป็นประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสงขลา ก็ติดต่อไปบอกว่าคุณอาซิส ผมจะไปหาดใหญ่นะ อยากไปกินข้าวฝีมือกะกะนี่ก็หมายถึงภรรยาท่านนะครับโอ้ท่านก็ดีใจได้เลยได้เลย พอไปนี่โอ้ท่านเตรียมภรรยาท่านเตรียมทำให้อร่อยอร่อย ทุกครั้งหลังจากที่ท่านเป็นจุฬาแล้วเนี่ยนะไม่ว่าผมจะเจอท่านที่ไหนนะครับ ก็ต้องบอกว่าฝากสลามไปถึง กะหรือรอบีอาด้วย แล้วผมไปเมื่อไหร่จะไปขอข้าวยำปักใต้รับประทานอีก คือ อยากจะพูดอย่างนี้ให้คุณผู้ฟังพี่น้องประชาชนชาวพุทธศาสนิกชน พี่น้องชาวไทยได้ทราบว่า จุฬาราชมนตรีเนี่ยมันเป็นตำแหน่งที่สำคัญต่อบ้านเมือง และคุณอาซิสเนี่ยเป็นผู้ที่เหมาะสมหนึ่ง เคยเป็นสมาชิกวุฒิสภาสองเป็นประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสงขลา สามก็เป็นครูบาอาจารย์นะครับเป็นผู้รู้ทางศาสนา เขียนหนังสือก็มากพอสมควร เป็นคนที่มีบารมีมีบุคลิกภาพดี ได้รับการเลือกตั้งเรามาหาความรู้กันว่าใครเป็นคนเลือกจุฬาราชมนตรี อยากรู้ไหมครับ
อยากรู้ค่ะ
ในประเทศไทยเนี่ย มันมีอยู่ประมาณ40จังหวัดที่มี กรรมการอิสลามประจำจังหวัด นะฮะ แล้วแต่ว่าจังหวัดไหนมีมัสยิดมากจังหวัดไหนมีมัสยิดน้อยเนี่ยนะครับ คนที่เลือกเนี่ย คือกรรมการอิสลามประจำจังหวัดแต่ละจังหวัดจะต้องเดินทางมาเลือก อยุธยานี่เป็นจังหวัดไม่เล็กไม่ใหญ่มีกรรมการอิสลามประจำจังหวัด25คน ทางภาคใต้นี่ทุกจังหวัดมีกรรมการอิสลามประจำจังหวัด30คน บางจังหวัดเล็กหน่อยอาจจะมี 14-15 คน รวมแล้วเนี่ยผู้ที่จะมาเลือกจุฬาราชมนตรีคนต่อไปนี่นะครับ ประมาณ700คนฮะ
อืม
คราวนี้เมื่อวานนี้ คุณ แจ็คอยู่กับผมก็ถามว่าพี่ ดำรงมี ตัวเต็งไหม ใคร เมื่อวานผมไม่มีครับแต่เช้านี้ผมมีแล้วเพราะผมได้โทรศัพท์คุยกับกรรมการอิสลามประจำจังหวัด2จังหวัด
อืม
ผมก็พอจะได้ชื่อแต่ก็ไม่ขอนำมาเอ่ยในที่นี้เพราะมันจะเป็นการหาเสียงให้เขาไปนะครับ
อืม
คุณอาซิสเนี่ยเป็นจุฬาราชมนตรีคนที่18แต่เป็นมุสลิมสายซุนนีคนที่5 ที่เหลืออีก13คนนี่สายชีอะห์ทั้งสิ้นนะครับ
อ๋อ อ๋อ
คนแรกคือสมเด็จเจ้าพระยาบวรราชนายกเชคอามัด นี่ สายชีอะห์มาจากเปอร์เซียมาจากอิหร่านเลยตอนนั้นยังไม่มีประเทศอิหร่านเปอร์เซียครับ ท่านมาค้าขาย และท่านก็มาได้ รับราชการในหลายหน่วยของกรุงศรีอยุธยารับใช้เบื้องพระยุคลบาทพระเจ้าแผ่นดินมาหลายพระองค์ด้วยกัน สุดท้ายท่านได้รับแต่งตั้งให้เป็นสมเด็จเจ้าพระยาบวรราชนายก คุมทางด้านการค้าคุมทางด้านทหารอะไรต่อมีอะไรนะครับและได้เป็นจุฬาราชมนตรีด้วย เป็นคนแรก เมื่อวันนี้วันจันทร์เมื่อวันอาทิตย์เมื่อวาน ผมตื่นผมนอนอยู่ที่อยุธยาบ้านเวียงเหล็ก ตื่นเช้าขึ้นมาผมก็ปลุกเพื่อนผมที่มาจากอเมริกาเพื่อนคนไทย ไปจะพาไปไหนแต่ไหนเพราะเขาเป็นคนที่สนใจประวัติศาสตร์สนใจเรื่องอิสลามมุสลิมในประเทศไทยใน อยุธยา ผมขับรถพาเข้าไปที่ฝังศพของสมเด็จเจ้าพระยาบวรราชนายกเนี่ยนะครับท่านเชคอาหมัดเนี่ย ที่ฝังศพของท่านเนี่ย ก็อยู่ในมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาครับ ก็มีการสร้างขึ้นเป็นแท่นขึ้นมามีหลังคาอะไรนะฮะ เนี่ยตรงเนี้ย ทุกครั้งที่คนสำคัญจากประเทศอิหร่านมาเยือนไทยเนี่ยครับเขาจะต้องมาอยุธยามาคารวะมา เยี่ยมศพของท่านเชคอาหมัด ผมก็พาเพื่อนไปเมื่อวานวันอาทิตย์ ก็อธิบายประวัติของเชคอาหมัดอะไรต่ออะไรให้เพื่อนฟัง อ้าวพอกลับมาบ้านเวียงเหล็ก เจอคุณแจ็ค คุณแจ็คบอกพี่ท่านจุฬาอาซิส เสียชีวิตแล้วอ้าวเราเพิ่งไปหาจุฬาคนแรกมานี่จุฬาคนที่18ซึ่งก็ ชอบพอกับเราก็มาเสียชีวิต ผมต้องบอกเลยว่าผมเสียใจมาก เสียใจน้ำตาแทบไหลนะครับ คือท่านเหมาะสมมากเลยอ่ะแล้วก็ไม่รู้ว่าคนที่จะมาแทนท่านเนี่ย จะเหมือนคุณอาซิสหรือเปล่านะครับ แต่นี้คุณอาซิสเนี่ยก็ปกติดีนะแต่ พอเป็นจุฬาราชมนตรีได้ไม่กี่วัน เส้นโลหิต แตก ไม่เสียชีวิตตอนนั้นก็บุญแล้วอยู่มาได้อีกตั้ง13ปีนะครับ ท่านก็เลยไม่ได้ปฏิบัติงานอย่างเต็มที่นั่งอยู่บนรถเข็น วีลแชร์ ก็ถามไปยังคนที่ผมรู้จักและเชื่อถือได้ คิดว่า ทำไมท่านถึงมาเส้นโลหิตแตกเขาบอกว่าไงรู้ไหมครับ เขาบอกว่าเพราะท่านมาเป็นจุฬานั่นแหละ ในสำนักจุฬาราชมนตรีเนี่ยมันโอ้โหแย่งกันมันคานอำนาจมันแบ่งฝ่ายมันมีความระหองระแหงในความคิด คุณอาซิสแกก็ปวดหัวสิ ไม่รู้จะจัดการอย่างไรแล้วก็ในฐานะเป็นผู้นำด้วย แล้วมันเดี๋ยวมันก็จะเสียชื่อมุสลิมอิสลามอีกที่ในองค์กรเนี่ย มีการแข่งแย่งชิงดีกันเพราะมันมีอะไรมันมีผลประโยชน์เรื่อง5 ลง5 ล้านอะไรอีกนะฮะ ก็เลยเส้นโลหิตแตกหลังสุดเนี่ยผมได้เจอประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดหนึ่งเล่าให้ผมฟังว่าเขาได้ไปพบคุณอาซิสเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยโดยเขาให้ภรรยาของเขาเนี่ยช่วยดูแลคุณอาซิสเนี่ยเขาบอกว่าคุณอาซิสเนี่ยเวลาเดินเนี่ย ยกเท้ายังไม่พ้นพรมเลยครับ นะฮะ ถามว่าและอะไรทำให้เสียชีวิตเมื่อวานนี้ มันก็คือ สารพัดโรคที่มาเป็นชุดนะครับเส้นโลหิตความดันเบาหวานสารพัดเลยครับท่านก็เลย กลับสู่ความเมตตาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ เวลานี้เอาอย่างนี้แล้วกันนะฮะผมให้ ไว้ว่า มีตัวเต็งเนี่ย4คน ที่จะเป็นจุฬาราชมนตรี มี 2-3 คนเนี่ยเปิดตัวแล้ว นะครับทางใต้เนี่ย2คน เป็นปริญญาเอกเป็นด็อกเตอร์ทั้ง2คน แต่ว่าทางใต้เนี่ยมัน ก็สำคัญว่าต้องดูว่าแต่ละคนเนี่ยหน่วยงานของรัฐความมั่นคง เขาโอเคหรือเปล่า บางทีอาจจะ สุดโต่งไป หน่วยงานของรัฐไม่ happy ก็อาจจะลำบาก ในกทมนี่ก็ มี2คน ผมก็รู้จักและสนิทด้วยทั้ง2คน นะครับ แต่ว่าการเลือกตั้งเนี่ยมันจะไม่ได้มีเร็วๆนี้ครับเพราะว่า วันที่ 26 ธันวาคมนี้กรรมการอิสลามประจำจังหวัดต่างๆเนี่ยทั่วประเทศเนี่ย จะหมดอายุลง ก็ต้องเลือกตั้งกันใหม่ แล้วกว่าจะเลือกตั้งกระบวนการเลือกตั้งเสร็จกว่าจะประกาศผลอะไรเสร็จเนี่ย ก็คาดกันว่ากว่าจะได้เลือก จุฬาราชมนตรีคนใหม่น่าจะสักมกราคมครับ นี่ถามว่าผมกังวลอะไรกังวลครับ การเมืองจะเข้าแทรกแล้วล่ะครับตอนนี้ การเมืองจะเข้าแทรก ก็คือว่า ทางใต้เนี่ยพรรคการเมืองบางพรรค ก็ต้องพยายามทำตัวเองให้ฟื้นขึ้นมา ก็จะพยายาม ช่วย หาตัวคนให้มาเป็นกรรมการอิสลามประจำจังหวัด พรรคการเมืองบางพรรค ซึ่งเป็นพรรคที่อยู่ถิ่นอื่นที่เข้ามาใน พยายามที่จะเข้ามาในทาง จังหวัดภาคใต้เนี่ย ก็คงจะต้องวิ่งเต้นซื้อเสียงขายเสียงแจกเงินแจกทองเพื่อให้ได้คนของตัวเองเนี่ยเข้าไปเป็นกรรมการอิสลามประจำจังหวัด แล้วมันก็จะส่งผลไปถึง เลือก จุฬาราชมนตรีด้วย นี่ครับการเมืองจะเข้าไปครับมีความเป็นห่วงการเมือง คือการเมืองเลยแหละ นะฮะ แต่ผม ในฐานะเป็นคนไทยเป็นมุสลิมคนหนึ่งก็จะพยายาม นำข้อมูลข้อเท็จจริงมาบอกกล่าวเล่าสู่กันฟัง กับท่านผู้ฟังในแบไตให้ท่านได้รับความรู้นะครับ